Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีชาว World of Tank ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเอา LT อีกคันหนึ่งนะครับ เอามารีวิวให้ชมกัน นั่นก็คือ T37 นะ T37 คันนี้จากอเมริกานะครับ เป็น tier 6นะครับ tier 6 คันนี้เนี่ยผมจริงๆแล้วผมผ่านมันมานานแล้วนะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็ เอากลับขึ้นมาใหม่ ซื้อกลับมาใหม่เพื่อที่จะเอาไป เก็บกล่องด้วยนะครับ เก็บกล่องใน clan นะก็เป็นรถที่ เจ๋งคันหนึ่งเป็นรถที่เจ๋งคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรามาดูสเปคของมันนะฮะ เริ่มจาก HP ฮะ HP อยู่ที่ 680 นะครับ เกราะตัวถังนะด้านหน้าและด้านข้างอยู่ที่ 25 ด้านหลังอยู่ที่ 19 นะครับ เกราะป้อมปืนนะด้านหน้าอยู่ที่ 31 ด้านหลังและด้านข้างอยู่ที่ 25 นะครับ ก็ธรรมดาฮะคือ LT มันก็บางอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เท่าที่เล่นเนี่ยมันก็อาจจะมีกระเด้งบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงป้อมเนี่ยเพราะว่าตรงป้อมมันเป็น slope ลักษณะนี้นะครับ อาจจะมีฉลับ บ้างเล็กน้อยนะครับบ้างเล็กน้อย ความคล่องตัวนะคันนี้มีแรงม้าอยู่ที่ 500 แรงม้านะครับ มีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 23.58 ตันนะครับกำลังจำเพาะอยู่ที่ 21.2 แรงม้าต่อตัน ซึ่งถือว่าออกตัวได้คล่องแคล่วดีนะครับคล่องแคล่วดีนะครับ ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้คือ 66 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วในการหมุนตัวอยู่ที่ 51.2 องศาต่อวินาที คือหมุนตัวเร็วนะ แล้วก็ ความเร็วก็ดีดีมากนะดีมาก ระยะการมองโดยพื้นฐานของมันเนี่ยอยู่ที่ อยู่ไหน 385 เมตรนะครับ ก็ในระดับ tier 6ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ 385 เมตร เพราะยังไงเราก็ต้องเอามาอัพอุปกรณ์แล้วก็อัพ skill ให้มันอยู่แล้วนะครับ ปืนที่ติดไว้นะ ตอนนี้เป็นปืน top นะ ผมอัพปืนไว้ ตอนนี้ผมใช้เป็นปืน single shot นะ มันมี 2 ตัวซึ่งมันเหมือนกันนั่นแหละ มันต่างกันตรงที่ว่า ตัวหนึ่งเป็น single shot อีกตัวหนึ่งเป็น auto load นะครับ ซึ่งตัว single shot เนี่ย มันจะมีความแม่นยำในเรื่องของ handling ดีกว่านะครับ ส่วน auto load เนี่ยมันจะ ด้อยในเรื่องของความแม่นยำ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย single shot เนี่ยมันไม่ได้โหลดนานนะณตอนนั้นเนี่ยโหลดแค่ ตอนนี้ผมโหลดอยู่ที่ 3 วินิดๆเท่านั้นนะ 3.09 วินาทีเท่านั้นนะครับ ก็นิดเดียวเองไม่จำเป็นต้องใช้เป็น auto load นะครับ single shot ก็ยิงได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ปืน กระบอกนี้นะมีขนาด 76มิลลิเมตรนะครับ การเจาะเกราะของมันอยู่ที่ 150 นะ ถ้าเป็นลูกทอง 199 นะครับ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ที่ 115 ความเบี่ยงเบนการเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ 100 เมตรอยู่ที่ 0.38 นะครับ เวลาเล็งอยู่ที่ 1.9 วินาที ปืนนี้ เป็นข้อได้เปรียบของมันเป็นข้อดีของมันเลยนะครับในคันนี้นะปืนค่อนข้างดีดีมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แม่นแบบ แม่น จับวางขนาดนั้นแต่ว่า 0.38 นี้ก็ถือว่าแม่นใช้ได้แล้วนะแม่นใช้ได้เท่าที่ยิงมาเนี่ยวิ่งยิงล็อกเป้ายิงอะไรเงี้ยโอเคมากโอเคมากเลยนะครับ การซ่อนตัวนะตอนนี้ผมมี skill อยู่ด้วยนะฮะมีพลางอยู่3คน พลางเต็มอยู่3คนนะครับ อยู่ที่ 22.61 ก็ไม่ได้ซ่อนตัวดีมากมายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะถือว่าใช้ได้อยู่อุปกรณ์ที่ผมติดให้ก็จะมี3อย่างครับอย่างแรกที่ต้องติดเลยก็คือ กล้องเคลือบผิวเลนส์นะครับ เพราะว่าเอาไว้วิ่ง spot ด้วยนะครับก็เพิ่มระยะการมองให้อีก 10% นะครับเพิ่มระยะการมองให้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าเป็นกล้องเคลือบผิวเลนส์นะครับ อันที่2ก็พัดลมนะก็จะช่วยเพิ่มทักษะให้รวมไปถึงเพิ่มระยะการมองให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวปรับเสถียรแนวตั้งนะครับทำให้เป้าเนี่ยมันมีความเล็กลงในการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะทำให้ ตอนยิงเนี่ยวิ่งยิงอะไรเงี้ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ skill ของพลรถนะพลรถมี4คนนะครับมีผู้การมีพลปืนมีพลขับแล้วก็พลบรรจุ ผมก็จะเน้นนะแถวแรกคือผู้การนี้จะมี Sixth Sense ก่อน นอกนั้นก็จะเป็นพลางนะครับส่วนตอนนี้ผมกำลังอัพแถวที่2อยู่ ผู้การเนี่ยจะอัพไปที่ลาดตระเวนนะครับก็กำลังจะเต็มตอนนี้ 99% นะครับเพิ่มระยะการมองนะครับ พลปืนก็อัพเป็นการยิงเร็วนะครับ ทำให้เวลาเรา หมุนป้อมเนี่ย เป้าจะไม่บานออกไปมากนะครับ พลขับนะตอนนี้ก็คือ 99% เป็นการบังคับอย่างนุ่มนวลนะครับเวลาวิ่งเนี่ยทำให้เป้ามัน มีความเล็กลงนะครับ พลบรรจุฮะพลบรรจุก็จะเป็นการเก็บอย่างปลอดภัยแล้วก็แถวที่3ตอนนี้กำลังอัพอะดรีนาลีนสูบฉีดอยู่นะครับซึ่ง พลบรรจุมันไม่รู้จะอัพอะไรอ่ะ <laughs> ก็เลยลงอะดรีนาลีนไปนะครับ โดยรวมตอนนี้ผมใช้เวลาบรรจุอยู่ที่ 3.09 วินาทีเท่านั้นนะครับมุมกดคันนี้อยู่ที่ -9 นะมุมเงย 20 นะครับมุมกดอาจจะไม่เต็ม 10 แต่ว่า -9 มันก็โอเคแล้วอะนะเวลาเล็งตอนนี้อยู่ที่ 1.78 นะเล็งเร็วมากนะครับ การเบี่ยงเบนกระสุนที่ระยะ 100 เมตรอยู่ที่ 0.36 นะ ก็แม่นขึ้นแม่นขึ้นนะครับ DPM นะอยู่ที่ 2,230 ถือว่าสูงมากสำหรับ tier 6นะครับคันนี้ อุปกรณ์ผมก็เดิมๆไม่มีอะไรครับ ลูกกระสุนนะครับลูกกระสุนทองนี่จะเป็นลูก APCR นะผมเอาไป 20 นัดนะครับ ลูกกระสุน AP ก็เอาไป 30 นัด ลูกกระสุน AP ปกติเนี่ยลูกละ 105 แต่ถ้าเป็นลูกทองเนี่ยลูกละ 2,800 นะครับยุทธปัจจัยธรรมดาไม่มีอะไรครับ ก็โอเค คันนี้เป็น LT เรื่องเกราะไม่ต้องไปดูนะครับ ส่วนเรื่องสเปคนี่ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เอาไว้เก็บกล่องนี้เจ๋งมากเลย คนก็นิยมเอาไปนะ เพราะว่า ในเรื่องของความเร็ว ในเรื่องของ ระยะการมอง ในเรื่องของการซ่อนตัวก็ใช้ได้นะ แล้วปืนเนี่ยเจ๋งมากนะครับ เจ๋งมาก สู้กับ tier 6คันอื่นๆได้สบาย แต่วันนี้ผมจะมาเล่นใน การรบแบบสุ่มให้ดูนะ2เกมนะ ต้องไปเจอกับ tier สูงแน่นอนนะ2เกมครับ เชิญชมครับผม ในเกมแรกครับก็มาเจอกับห้อง tier 7นะ อยู่ในห้อง tier 7ก็ สบายหน่อยฮะ ข้างผมมี tier 7 4 คันนะครับ ข้างเขามี tier 7 3 คันนะครับ นอกนั้นก็เป็น tier 5แล้วก็ tier 6นะครับ มีจองกันข้างละ1คันนะครับ เปิดเกมมานี่ผมก็ออกทางขวาฮะผมเกิดฝั่งใต้นะ ผมออกทางขวาจะไปเล่นลาย9ลาย0นะครับ เพราะว่า รถเร็วก็จะไปเล่นทางนั้นกันนะครับ ดูจากใน minimap นี่ระยะการมองผมก็เกือบสุดเส้นขาวนะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะ อยู่ในเกณฑ์ดีเลย ก็ไป spot ให้เพื่อนด้วย แล้วก็ยิงใครได้ก็ยิงครับ เกมนี้เล่นไม่ยากอยู่แล้วนะครับ เจอฮะคันแรกเจอ2เลยฮะ คูปสเตย์ครับ ล็อกเป้าครับ VK 3001P นะฮะ ARL 44อุ้ย มีเด้งด้วย <laughs> มียิงไม่เข้าบล็อกได้ด้วยนะบล็อกไป135นะแหม่น่าจะโดนตรงป้อมนะ M4 ครับผม ล็อกเป้ายิงอย่างเดียวครับผม snap ไปเรื่อยฮะโดนก็โดนไม่โดนก็ยิงใหม่นะ เพราะว่าโหลดเร็วอยู่แล้วนะ โหลดแค่ 3.09 วินาทีเท่านั้นนะครับ เห็น OI ครับ ล็อกแลปเพิร์ดครับ เอาใหม่ฮะยิงใหม่ครับ ได้นะ ได้มานัดหนึ่งครับ OI ครับ ยิงด้านข้างครับ113นะฮะเอาเขาหันหน้าแล้วไม่ยิงแล้วตอนนี้ <laughs> ยิงไม่เข้าแน่นอนนะ snap ไปเรื่อยๆยิงไม่เข้าก็ยิงใหม่ได้นะ ตอนนี้ผมย้ายครับ เนี่ยครับก็จะได้ assist มาด้วยนะครับ ยิงตรงนี้ดีกว่านะ VK 3002D ไม่ทันนะ ตอนนี้เขาบุกเข้ามาตรงในโกดังแล้วนะ หลายคันหลายคันเหลือเกินนะ เข้ามาถึงตรงกลางเลย ทางขวานี่ไม่แน่ใจว่าด้านหน้ามีใครหรือเปล่านะแต่ว่าเห็น VK 3601H อยู่นะครับ เพื่อนเรากำลังยิงอยู่เลยนะเจอครับ โอ้โหเนสฮอนหนึ่งนัดเข้าไปครับ นัดที่2ไม่โดนนะ ได้มาอีกนัดหนึ่งครับ จอเราเก็บไปแล้วนะครับ ค่อยๆเข้าไปค่อยๆขยับเข้าไปนะเราอยู่ระยะไกลนี้เขาก็มองแทบไม่ค่อยเห็นแล้วก็ตรงนี้มีเนินให้บังด้วยนะครับ ก็อาศัยเนินฮะบังไปเรื่อยๆฮะ มุมกดเราดีอยู่แล้วด้วยนะโอ้โหโดน <laughs> โดน AIL 44 ยิงเข้ามา244นะ แหมเขาเล็งดักไว้เลยดักรอไว้เลยนะ ตอนนี้ถอยก่อนนะเพราะว่า ฝั่งผมนี่ไม่มีคนแล้วนะ ผมล้ำอยู่คนเดียวอ้าวเจอ T34/100 ครับเรียบร้อยครับ ลาดไปครับ M4 กำลังถอยถอยไม่สุดนะมาอีกสิ เพื่อนเราเก็บไปก่อนนะเพื่อนเราเก็บไปก่อน เขาบุกมาตรงกลางนะ ผมก็ดักยิงนี้ดีกว่านะครับเนี่ย ได้เรื่อยๆครับ ยิงไปรัวๆครับ ล็อกเป้ายิงก็ได้ครับ ด้านข้างนี้ยังไงก็เข้านะ tier 6ด้วยกันยิงสบายๆนะ เรียบร้อยครับเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะครูปสเตย์ฮะวัฟเฟนแท็กเกอร์นะฮะ VK 3601โอ้โหออกมาจ้าเอพอดี หนึ่งนัดเข้าไป snap ไปครับ snap ไปเรื่อยๆครับ โหลดเร็วกว่าอยู่แล้วนะฮะ มีเด้งมีเด้งด้านหน้าเขาหนานะ มีบางจุดที่เขาหนาอยู่นะ ยิงต่อได้ครับเขาไม่สนใจนัดสุดท้ายเรียบร้อยครับ เก็บไปแล้ว2คิวเอ้าเห็นครับเห็นกริลครับกริลวิ่งไปไหนไปเก็บอาร์ตี้ก่อนนะกำลังเดินหนีเลย เขาเห็นผมหรือเปล่า ยังไม่เห็นแน่นอน นี่หนึ่งนัดเข้าไปครับ เขารู้แล้วล่ะว่ามีคนเข้ามานะ ผมก็มาทางนี้ดีกว่า <laughs> อาศัยความเร็วนะ เวลาจะไปยิงจอเนี่ยอย่าไปใกล้ๆนะยิงพันเดินผ่านๆไกลๆหน่อย ล็อกเป้ายิงนะยิงไม่โดนก็ โหลดใหม่นะโหลดเร็วอยู่แล้วนะฮะนี่หันหลังให้ด้วย สบายๆแบบนี้ เรียบร้อยครับอ้าวมี ดิกเกอร์แม็กมาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้นะ หันปืนเล็งมาทางนี้ด้วยนะครับ โอ้คอมเวลโดน <laughs> เข้าไม่ดูตามาตาเรือนะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ ในเกมนี้ก็ได้ M มานะครับได้ Ace Tanker มานะครับได้ Spotter นะครับ Bruiser Fighter Fire for Effect นะครับได้เหรียญ Scout เหรียญลาดตระเวนมานั่นเองนะครับได้เงินมา 49,444 นะครับค่าประสบการณ์คูณ 2 นะ 4,789 นะฮะนี่ฮะ เจอไป 10 คันนะฮะ Scout เจอไป 10 คันนะได้เหรียญลาดตระเวนมานะครับ ผมยิงไปทั้งหมด 1,819 นะครับ kill ไป 4 คันนะ ค่าประสบการณ์เพียวๆ 1,228 นะ สูงมากเลยนะ 1,200 นี่สูงมาก แล้วก็ได้เหรียญมาอีก 4 เหรียญนะครับ ยิงไปทั้งหมด 26 นัด เข้าเป้า 20 เจาะเกราะ 18 นะ damage รวม 1,819 นะ assist ไปอีก 1,317 นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นบัญชีพรีเมียมด้วยนะเงินที่ได้มา 40,000 กว่าๆนี่หักค่าซ่อมไปแค่ 1,708 นะครับ ค่ากระสุนนี่ผมไม่ได้ใช้ลูกทองนะ ลูกปกติ 2,730 เท่านั้นนะครับ เหลือเงินมาใช้หน่อๆเลยนะครับ 36,506 นะครับ ถ้าเป็นบัญชีธรรมดาก็เหลือเงิน 22,000 นะ 22,000 เกือบ 23,000 ก็ เก็บตังค์ได้นะ คันนี้เอาไปเก็บตังค์ได้เป็น tier 6ที่เอาไปเก็บตังค์ได้ เพราะว่าค่าซ่อมค่ากระสุนถูก เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ลูกทองนะ ถ้าใช้ลูกทองก็อาจจะเปลืองหน่อยนะครับ แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าภารกิจหลักๆของเราก็คือหน้าที่หลักๆของเราก็คือเราไป spot อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชี้เป้าให้เพื่อนนะครับ เนี่ยเล่นเล่นง่ายๆนะไม่ยาก อันนี้มันเจอ tier 7ด้วยไง มันก็ง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักเกมหนึ่งนะเจอ tier สูงหน่อยนะครับ ลองไปดูว่าจะเป็นยังไง เชิญชมครับ ในเกมนี้นี่ผมมาอยู่ท้ายห้องเลยนะ ผมเป็น tier 6คันเดียวในห้องเลยนะครับ ถ้าฝั่งผมนะ ฝั่งเขาก็มี tier 6คันเดียวเหมือนกันนะครับ มาอยู่ในห้อง tier 9เลยนะเกมนี้ มีจอข้างผม1คันนะครับ ของเขามี2คันนะครับ อยู่ใน map ฟลอยอสนะอยู่เกิดทางฝั่งตะวันตกนะครับ ตะวันตก ผมก็หาพื้นที่ที่มันโล่งๆนะ วิ่งไป spot ให้เพื่อนนะ มี LT 2คันนะ ข้างละ2คันนะ ของผมจะเป็นผมนี่แหละ แล้วก็เป็น T49 นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น VK 2801นะครับ กับ T49 เหมือนกันนะครับ ตัว spot ก็คือพูดง่ายๆตัว spot หลักก็มี ข้างละ1คัน แต่ว่า map นี้ไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะ ก็อาจจะ ไม่ได้จำเป็นต้องไป spot นะครับ ก็ spot ได้ก็ spot นะ ถ้ายิงได้ก็ยิงนะครับ อ่ะเจอครับ FCM 50T นะ Unicum ซะด้วยนะ คันแรกก็เจอ Unicum เลย <laughs> ชี้ครับ ชี้เป้าให้เพื่อนยิงนะ เล่นกับ tier 9นี่ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ผลีผลามออกไปนี่ตายกันง่ายๆเลย เขายิงทีสองทีก็ตายแล้วนะ ด้านหลังนี่ไม่แน่ใจจะเจอใครหรือเปล่านะ เอาเจอจริงๆด้วยเจอที่20นะครับ ล็อกเป้าไว้ก่อน อุ้ยมีเด้งนะยิงเข้ามาด้านข้างรถนะหาที่หลบก่อนตอนนี้ ให้ทีมบุกเข้ามานะ ให้ทีมทางซ้ายมือผมเนี่ยบุกเข้ามานะครับ Object 252U นะ ถ้าบุกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ผมก็โอเคอ่ะผมก็รอดอ่ะ ถ้าเขาไม่บุกนี่ผมก็แย่หน่อย ทีมบุกเข้ามาแล้ว ลองมาดูข้างนี้ต่อนะ ผมพยายามจะปีนขึ้นไปเนี่ยเรื่องปีนไม่ขึ้น <laughs> เห็นคนอื่นก็ปีนกันฟึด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 ผมปีนไม่ขึ้นนะ ที20ครับก็ทีมเข้าไปแล้วนะก็โอเคนะ ลองดูว่าผมยิงได้ไหม ไม่มีจุดให้ยิงนะครับก็ มาเล่นฝั่งนี้ดีกว่า ทางนี้มีทั้ง50 100แล้วก็ FCM 50T นะครับแล้วก็โอ้112นะฮะ ยิงไม่เข้านะ ยิงไม่เข้า เล็งด้านข้างครับ ลูกทองก็เตรียมตัวยัดลูกทองเลยตอนนี้ ลูกทองครับลูกแรกครับ ยังไม่เห็นตัวฮะยังไม่อยากยิงเดี๋ยวเปลือง ให้เห็นตัวก่อนนะฮะ เอาตัวคันนี้ก่อนนะฮะ เนี่ยยูนิคัมเนี่ยโดนแน่นอนนะแต่ว่าเข้าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> มีแต่หนาๆให้ยิงทั้งนั้นเลยนะ คือระยะอย่างเงี้ยไม่ต้องสปอตก็ได้นะยิงเอานะ โอ้ยโดน FCM 50T เขายิงเข้ามา รางแตกเลยนะโอ้โหแล้ว ไม่เห็นตัวด้วย เขาซ่อนตัวดีมากอะ112ครับ ถอยมาถอยมา ลูเวอร์ครับ อุ้ยรอดไปนะ1-2ยิงเข้ามาไม่โดนนะถ้าโดนนี่คงเจ็บหนักอะ่ะ พอเขายิงก็เกือบ400อ่ะ มาครับดักยิง1-2ดีกว่า ได้มา108นะ โอ้โห หัวบินเลยทีเดียวนะรางแตกไปเลยนะ930นัดเดียวโอ้โคตรคุ้มอ่ะ ฟุกมากนะฟุกมาก นี่ผมใช้ลูกทองอยู่นะใช้ไปแล้ว5นัดนะฮะ50 100มาครับเขายิงพลาดนะ ขอเน้นๆนะนัดเดียวเขาตายแน่ฮะ มีT49ครับ ยับไปก่อนนะยับไปก่อน ได้มาอีกนัดหนึ่งครับ ทีเดียวเรียบร้อยเพื่อนเราเก็บไปแล้วฮะ50 ทีครับยูนิคัมนะยูนิคัม ยังอยู่ยังอยู่ ตอนนี้ทีมผมก็มาสมทบทางนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปแปะนะฮะแล้วก็ให้ทีมตามนะฮะเพราะว่า ลักษณะนี้เนี่ยเขาหนีแน่นอนเขาหนีแน่นอนนะฮะ เพราะเรามากันลืมแล้วเนี่ย <laughs> นำอยู่ด้วยนะ9-4นะฮะ เจอตัวนะเห็นตัวแล้ว ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นลูก AP ปกติแล้วนะไม่อยากใช้ลูกทองนะมันเปลือง มันเปลืองมาก ค่อยๆลุกคืบเข้าไปครับ ไป spot ให้เพื่อนเขาด้วยนะเห็นล็อกเป้าแล้วยิงครับยิงโดนก็โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ หนีไปเก็บจอนดีกว่านะจอนมี2คันเอาเจอแล้วนะ M12 ครับคันแรกเพิ่งจะยิงไปด้วยนะ ล็อกเป้าไว้ก่อนเลยครับ เสร็จผมอย่างนี้ เสร็จผมแน่นอนนะ เอ้าไม่โดน มาเน้นๆหน่อย1นัด2นัดล็อกเป้ายิงอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อเรายิงไปแล้วเราคิวเพื่อนเราคิวไปแล้ว50 ทีครับวิ่งหนีไปนู่นแล้ว เหลือจอนอีกคันหนึ่งนะฮะ รอเลี้ยนฮะรอเลี้ยน155 50ผมไม่เข้าไปฮะ มองไกลๆก็เห็นนะครับ ก็วิ่งออกมาทางนี้ฮะ เห็นแล้วฮะ ยิงนิ่งๆเลย เขาไม่ได้เล็งผมเอาหันมาเล็งละสแนปไปเรื่อยฮะ เรียบร้อยครับ เพื่อนเราก็ช่วยคิวนะผมก็ยิงไป ตอนนี้เกือบ 2,000 นะ 1,900 นะ 1,900 กว่าๆ โอ้โหเรียบร้อยครับ ในเกมนี้ก็ได้ mark มาด้วยนะได้ mark มา1 mark นะครับ <laughs> แล้วก็ได้ความเชี่ยวชาญระดับ1นะครับได้ Demolition Expert นะครับที่ยิง 112 หัวระเบิดไปนะแล้วก็ได้ Fire for Effect นะครับเงินได้มา 37,292 นะครับประสบการณ์ 2,783 อันนี้ไม่ได้คูณ2นะครับไม่ได้คูณ2ก็ ในเกมนี้นี่ ทำ damage ไปนะก็ไม่ค่อยได้ assist นะเพราะว่า map มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะครับก็ทำ damage ไป 2,000 กับ 68 นะครับ kill ไป 1 คันค่าประสบการณ์ 1,159 ถือว่าค่าประสบการณ์ใช้ได้เลยนะ 1,000 up นะ1,100 ด้วยนะครับ ยิงไปทั้งหมด 25 นัดนะครับเข้าเป้า 12 เจาะเกราะ 11 นะครับ damage รวม 2,068 นะครับ assist ไปอีกนิดหนึ่งนะ540 เงินได้มา 36,000 นะครับ 36,975 ได้ เพื่อน เขามาชนหรือยังไงเนี่ยแหละก็ได้มาอีกนิดหนึ่งนะครับ รวมๆแล้วก็ 37,000 กว่าๆนะครับหักค่าซ่อมไป 2,199 นะค่ากระสุน 26,880 อันนี้ผมใช้ลูกทองไปด้วยอย่างที่เห็นนะครับแต่ว่าก็ใช้ไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็ยังหักไปค่อนข้างเยอะนะหักไปตั้ง 26,000 นะครับแล้วก็ยุทธปัจจัยอันหนึ่ง 3,000 นะครับเหลือเงินมาใช้ 5,213 นะครับ ก็ถ้าเป็นบัญชีธรรมดาก็ติดลบ 7,000 นะคันนี้ถ้าจะเอาไปหาเงินเนี่ยก็ เน้นไปทาง spot แล้วก็พยายามอย่าใช้ลูกทองนะครับพยายามอย่าใช้ลูกทองแบบผมนะฮะจริงๆผมก็ไม่ได้ใช้เยอะนะแต่ก็หักไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าลูกหนึ่งก็แพงนะ 4,400 นะใช่ไหมที่ดูกันนะครับ ก็โอเคนะคันนี้เป็นรถที่หาเงินได้ระดับหนึ่งนะผมใช้คำว่าระดับหนึ่งถ้าจะหาเงินนะแล้วก็เอามาเล่นเนี่ยค่อนข้างดีนะในเรื่องของสเปคต่างๆนี่ดีมากผมเน้นเอาไปเก็บกล่องนะเก็บกล่องดีมากนะครับก็พรางตัวดีความคล่องตัวดีปืนนี่ดีเลยปืนนี่ดีเลยนะถ้าจะเน้นยิงนี่ดีเลยนะครับในระดับ tier 6นี่ยิงเข้าทุกคันนะครับ ถ้าเป็นหนาๆก็ต้องเลือกจุดยิงหน่อยนะครับ ก็ วันนี้เอา LT อเมริกา tier 6แนะนำกันคันนี้นะครับเอามาเก็บตังค์พอได้ เก็บกล่องดีมากนะครับก็เอามาเล่นสุ่มก็เล่นดีนะเล่นสนุกดีนะครับปืนยิงมันดีโหลดเร็วดีนะครับแม่นใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ